สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมมีหลายเรื่องหลายประเด็นครับท่านประเดประดังเข้ามานะเนี่ยแต่จุดโฟกัสนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาชนทั้งหลายครับท่านเกือบจะครึ่งค่อนประเทศนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะทั้งประเทศก็ไม่อาจแน่ใจปมไหนจะเนี่ยปมม็อบหรือเปล่าบอกม็อบนั้นหมอบนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็ต้องติดตามครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สนธิลิ้มทองกุลครับท่านเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะเนี่ยหลังจากที่มีปัญหาคารากาซังนะครับท่านผู้ชมซัดทนายตั้มซัดไปซัดมาเป็นอย่างไรบ้างจ้าทนายตั้มก็ได้ทำการลี้นะครับท่านผู้ชมแต่ลี้ที่ว่านี้ไม่ใช่ลี้ภัยวันนี้แต่เป็นการย้ายสถานที่นะครับท่านผู้ชมจากบ้านไปสู่เรือนจำหลังจากออกมาท้าสนธิลิ้มทองกุลแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติผลออกมาแบบนั้นแบบนี้นะเนี่ยคุณมากินจุดๆอะไรสักอย่างแข่งกับผมแข่งกับผมไหมสิบแก้วหรือกี่แก้วไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยกับการโปรยหัวข่าวนี้โดยวันนี้นะครับท่านภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาเขียนมาแบบนี้เกิดเนื่องอะไรจ้ะเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลครับท่านโผกอดจตุพรแล้วเนี่ยกอดกันหวานชื่นหวานฉ่ำลั่นจะจับมือกันเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อบ้านเมืองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยส่งผลให้ประชากรหลายภาคส่วนนี้น้ำตาลินไหลเลยนะครับท่านผู้ชมผมก็เดินไปที่ตลาดที่มินิมาร์ทข้างบ้านครับท่านถามมึงจะเดินไปไหนวะเนี่ยจะไปหาซื้อทิชชู่นะครับท่านผู้ชมปรากฏว่าอย่างไรบ้างจ้าพนักงานบอกขาดแคลนเว้ยเฮ้ยเพิ่งมีคนมาเหมาเมื่อกี้รถใหญ่ครับท่านเกือบทั้งโกดังกันเลยทีเดียวเฮ้ยเอาไปทำอะไรเอาไปอะไรวะใช้เป็นกระดาษชำระหรือเปล่าอะไรประมาณนี้บอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยมันเป็นกระดาษทิชชู่แบบเช็ดหน้าเช็ดอะไรเหรอเนี่ยโอ้ยเป็นการเช็ดน้ำตานะครับท่านผู้ชมน้ำตาแห่งความเศร้าเสียใจหรือเปล่าผมถามเพิ่มเติมน้ำตาแห่งความปลื้มปิตินะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้ากอดกันนะครับท่านกอดกับสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แคปชั่นว่ากอดเพื่อชาติครับท่านมาแล้วเว้ยเฮ้ยจตุพรสนธิครับท่านกอดกันหวานชื่นหวานฉ่ำนะเนี่ยลั่นจับมือเพื่อชาติบ้านเมืองชี้ลบกับทักษิณชินวัตรนะเนี่ยเพราะอะไรจ้าเพราะว่าสองมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดักทางนะเนี่ยไม่อยากให้หนี อันนี้ฟันธงนะครับท่านผู้ชมไม่หนีอยู่แล้วจตุพรมันก็ยังคงเวอร์วานะครับท่านผู้ชมว่าทักษิณจะหนีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้จตุพรโผล่ดักทางไม่อยากให้ทักษิณหนีควรจะได้อะไรจ้ะเนี่ยซึมซับบรรยากาศจากเรือนจำนะครับท่านผู้ชมคุยโวเชื่อนะเนี่ยคนที่หนุนพวกเขานะเนี่ยตาสว่างหลังกลับประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมเพราะไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็มีใจความบางช่วงบางตอนนะเนี่ยเฮ้ยทำไมเรื่องนี้มันออกมาได้ว่าถามเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยจตุพรแอนสนธินะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการเผยบางช่วงบางตอนครับท่านหลังจากเจ๊เจี๊ยบอมรรัตน์โชติประมิตรกุลครับท่านบอกงงไปหมดแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากเห็นภาพครับท่านสวีทหวานแหววนั่นเนี่ยสนธิสวมกอดจตุพรบนเวทีความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเอาก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมโดยเจี๊ยบอมรรัตน์โพสต์ข้อความระบุว่านะเนี่ย งงไปหมดแล้วครับท่านแล้วก็ทั้งนี้ภาพสนธิสวนกอดสวนอะไรวะสวมกอดกูจะไปสวนกอดได้ไงวะเนี่ยสวมกอดอย่างกลมกลืนนะเนี่ยกับนายจตุพรบนเวทีความจริงวันนี้ก็ว่ากันไปครับท่านจัดที่ไหนก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมโดยใจความบางช่วงบางตอนนายจตุพรระบุตอนหนึ่งว่าเชื่อว่าเนี่ยตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมานี้เนี่ยภาพนี้จะมาเป็นภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็นนี้นะเนี่ยไม่มีใครคิดว่าจะได้เห็นจะได้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมแต่มันเกิดขึ้นแล้วนะเนี่ยสวมกอดกับสนธิเพราะอะไรจ๊ะเพราะคำว่าทวงความถูกต้องให้กับคนไทยไว้แต่แล้วแต่แล้วเพราะคำว่าอะไรวะเนี่ยจะมาทวงความถูกต้องให้กับคนไทยนั่นเนี่ยเป็นหัวใจหลักนำพาให้ตัวจตุพรมาพบกับนายสนธิในวันนี้ซึ่งสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ยได้ทำการชวนตนเองซึ่งก็น่าจะชวนจตุพรครับท่านในขณะที่พบกันที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วว่าเราจะมีโอกาสอะไรวะเนี่ยถ้อยแถลงพร้อมกันโดยผ่านมาเจ็ดอะไรวะเนี่ยก็ช่างไปก่อนเรื่องของบ้านเมืองในวันนี้คือจะนำพาให้ประเทศเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องและพลิกฟื้นนะครับท่านผู้ชมประเทศชาติให้กลับมาได้อะไรประมาณนี้ครับท่านก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วตอนนี้นะเนี่ยม็อบคปทอาจจะต้องเตรียมได้เลยถามเตรียมอะไรวะเนี่ยเตรียมขยายเวทีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยสนธิลิ้มทองกุลพูดเป็นในๆครับท่านเนี่ยระหว่างที่แกก็เล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตู่จตุพรเนี่ยอะไรวะเนี่ยผมมีงานใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะมาร่วมกับผมไหมเออก็ปรากฏว่าเป็นภาพนี้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วว่าเฮ้ยจตุพรครับท่านประกาศนะเนี่ยจับมือสนธิกอดกันเกลียวกราวนะครับท่านผู้ชมลั่นทักษิณสองมาตรฐานนะเนี่ยแล้วก็ตัวเขาเองบอกว่าเนี่ยผมโดนหลอกมาประมาณยี่สิบกว่าปีมาวันนี้หวังเห็นชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยตาสว่างนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะประชากรประชาชาติครับท่านก็ตาสว่างกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวตาสว่างด้านหนึ่งแหละอ๋อบอกว่าเนี่ยคุยกันมาแล้วเจ็ดปีกว่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะแสดงความยินดีกับจตุพรด้วยนะเนี่ยตอนนี้ได้พี่ชายเพิ่มถามพี่ชายเพิ่มคือใครวะเนี่ยไม่ใช่วันพี่ชายของนายเพิ่มนะครับท่านพี่ชายเพิ่มมาคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คืออนายสนธิลิ้มทองกุลครับท่าน ทำให้ผมหวนนึกไปถึงนะครับท่านผู้ชมภาพที่เนวินชิดชอบครับท่านได้ทำการสวนกอดเออสวนเกาะสวมกอดนะครับท่านกับใครจะเนี่ยกับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการออกบอกมานะครับท่านสำหรับคุณสนธินะเนี่ยเนี่ยคุณจตุพรผมมีงานใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเราจะออกมาร่วมสู้ด้วยกันไหมเพื่อที่จะจารึกไว้นะเนี่ยให้ลูกหลานนะครับท่านผู้ชมเราก็นึกไม่ออกครับท่านนึกออกอย่างเดียวว่าเฮ้ยนึกขึ้นได้ครับท่านเมื่อเมื่อกี้นี้เลยเฮ้ยสนธิลิ้มทองกุลเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับท่านเขาประกาศนะเนี่ยเตรียมไว้เฮ้ยเตรียมถามเตรียมอะไรจะเนี่ยจนผมเริ่มลืมไปแล้วนะครับท่านเตรียมว่าเนี่ยปีหน้าซึ่งก็คือปีนี้ครับท่านสองพัน สองห้าสองห้าหกแปดนะเนี่ยเฮ้ยสอที่จะต้องออกมาเดินม็อบนะครับท่านผู้ชมเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตครับท่านเพราะเป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยกอดเพื่อชาติเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติแบบนี้เอามาเปรียบเทียบได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยการที่เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลครับท่านอันนี้ก็อาจจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อชาติหรือเปล่าแล้วก็อีกคนนึงก็มาคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเพื่อไทยก็จัดแบบนี้แหละดีแล้วอีกบางส่วนละจ๊ะเฮ้ยไม่เห็นผิดอะไรนะเนี่ยจตุพรยังไปกอดกับสนธิได้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยสะท้อนกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเหรอเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีม็อบเดินมานะครับท่านผู้ชมเดินไปเดินมามันจะต้องปังปุริเย่เป็นหมื่นเป็นแสนคนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ยังคงมีการเชื่ออย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเชื่อว่าอะไรจะเนี่ยร่วมสู้ครับท่านสู้เพื่อชาตินะเนี่ยโอ้ยบอกว่าเนี่ยผมอยู่กับทักษิณมายี่สิบปีจนตอนนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยเข็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมตาสว่างแล้วครับท่านโดยผ่านเหตุการณ์มาชั่วนาตาปีจตุพรบอกที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัวเขาเองจะทำอะไรทุกอย่างเป็นเรื่องเล็กส่วนใหญ่เรื่องของบ้านเมืองอะไรประมาณนี้วันนี้จะนำพาประเทศไปทิศทางข้างหน้าอย่างไรตนผ่านมาหลายเหตุการณ์มารู้ตัวอีกทีก็อายุหกสิบแล้วอ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมโดนเขาหลอกนานจังวะเนี่ยตนผ่านมาหลายเหตุการณ์แต่ตัวจตุพรนั้นเนี่ยบอกมารู้ตัวอีกทีหนึ่งมันก็อายุหกสิบแล้วโดยน่าจะปีนี้หรือปีหน้าไม่รู้นะเนี่ยแต่ทันทีที่ตนประกาศลบกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกทุกคนกลับมาญาติดีกับตนเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้อืมก็ติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติมีม็อบออกมาล่ะจ๊ะคือเฮียนี่ผมไม่อาจจะฟันธงได้นะครับท่านผู้ชมแต่ระหว่างที่ผมเดินครับถามเดินไปไหนอีกแล้วเจ้าเนี่ยเดินไปสัมภาษณ์ชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็บอกนะเนี่ยจัดม็อบยังไงก็จัดติดอยู่แล้วนะเนี่ยระดับยี่ห้อนายสนธิลิ้มทองกุลบวกกับจตุพรอะไรประมาณนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะจัดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมก็ลืมถามเขานะครับท่านว่าจุดติดที่ว่านี้มันจำนวนหลักร้อยหลักพันหรือว่าหลักหมื่นนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยหลายฝ่ายนะครับท่านผู้ชมก็แห่ตาสว่างบางคนก็ไปคอมเมนต์ถามหมอเนี่ยคุยกันมา เจ็ดแปด ปีแล้วเหรอเฮ้ยแล้วสถานที่คุยที่ไหนจะเนี่ยโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนเขาคนนี้อืมมันยังคงออกทีวีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมจบตั้งแต่ตบัดสัตว์อะไรอีกแล้ววะเนี่ยเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านหลังจากโดนศาลสั่งอะไรวะเนี่ยเอ้ยห้ามลงสมัครเลือกตั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้สิบปีหรือยี่สิบปีโวยนะเนี่ยเพื่อไทยอ้างอะไรวะเนี่ยอย่าอ้างรัฐประหารเล่นงานยิ่งลักษณ์ชินวัตรชี้จบไปแล้วตั้งแต่ข้ามขั้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ก็เป็นหนึ่งครับท่านเป็นหนึ่งในไหนจะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยกกตทำไมไม่ทำการอะไรวะเนี่ยเรื่องการเลือกตั้งทำไมไม่ทำให้ดีนะเนี่ยมีการซื้อเสียงทำไมไม่แจกใบแดงใบเหลืองโดยกกตนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมผมก็ไป search ไว้เฮ้ยอืมอะไรวะเนี่ยโดนนะครับท่านผู้ชมข้อหาทุจริตการเลือกตั้งสำหรับใครจะเนี่ยเทพไทยเสนพงศ์ปมไหนจ้าปมเลือกนายกอบจ อะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแล้วจัดมหรสพหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เฮ้ยหรือว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็เป็นไปไม่ได้นะครับท่านถามเพราะอะไรจะเนี่ยเพราะว่าประชาธิปัตย์เขาเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้านายกอิงจะกลัวหรือเปล่านะเนี่ยกลัวเรื่องอะไรจ้าเนี่ยเห็นไหมนะเนี่ยตอนนี้อะไรวะคุณสนธิเขาได้น้องชายเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากพัดภาคจากกันไปนานหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นพี่น้องที่ว่านี้เป็นพี่น้องพ่วงพ้องแผ่นดินไทยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยมีศัตรูคนเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเลยมาอยู่ร่วมกันได้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านหมึกอบน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านขนุนทอดกล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านลูกหยีกวนลูกหยีฉาปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมค่าส่งสี่สิบบาทครับท่านบริการเก็บปลายทางยังไม่มีอันนี้แนะนำเลยนะครับท่านถั่วตุ๊บตับครับท่านห่อละร้อยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยสอบถามประชากรทั้งหลายนะเนี่ยที่กำลังฟังผมแถลงไขแถลงข่าวอยู่คิดอย่างไรบ้างนะเนี่ยจตุพรจับมือกับสนธิลิ้มทองกุลสนธิลิ้มทองกุลกอดกับจตุพรนะครับท่านได้มีการขึ้นเวทีนะครับท่านผู้ชมคุณสนธิเขาจัดที่ไหนวะเนี่ยธรรมศาสตร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งวอนได้ไหมพี่น้องประชาชนทั้งหลายในนี้นะเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านทั้งหลายคงจะไม่ชอบหน้าเท่าไหร่สำหรับใครจ้าสำหรับจตุพรแต่เมื่อวันเวลาผันเปลี่ยนเวียนไปมาถึงวันนี้คุณจตุพรเขาตาสว่างแล้วนะเนี่ยฉะนั้นพี่น้องขอได้ไหมถามขออะไรจ้ะเนี่ยขอให้เปิดใจรับจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็เชิญคุณจตุพรครับเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ได้มีการเดินออกมานะครับท่านผู้ชมแหมอย่างกับอยู่ในคอนเสิร์ตเลยนะครับท่านกรี๊ดกราดอย่างไม่หยุดยั้งปรบมือปรบมืออะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเชื่อครับท่านอย่างหนักแน่นนะครับว่าอะไรจะเนี่ยเฮ้ยว่าทักษิณจะติดคุกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสิบสามมิถุนาเดือนหน้าครับท่านแล้วผมล่ะจ๊ะผมฟันธงสวนเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะทักษิณคือผลแห่งการกระทำครับท่านสมมุติผมเป็นทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมผมอยู่เรือนจำแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นไข้เป็นป่วยแล้วก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแล้วต้องมาอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่เฮ้ยไม่พอใจนะเนี่ยไม่ยอมเว้ยเฮ้ยผู้คุมถามมีอะไรจ้าดรทักษิณอดีตนายกผมอยากกลับเรือนจำเหลือเกินอืมกลับไม่ได้ถามทำไมกลับไม่ได้นะเนี่ยอยากจะกลับหมอให้อยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยก็ไม่ติดนะครับท่านผู้ชมเอ้ยภาพนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะทำให้สลิมลอดช่องนะครับท่านที่หลงเข้ามาฟังอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางขอได้ไหมว่าเนี่ยถามขออะไรจ้าขอที่จะได้เห็นทักษิณชินวัตรติดคุกบ้างนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ต้องทำใจไว้ล่วงหน้าไว้เฮ้ยโดยผมฟันธงนะครับท่านผู้ชม เก้าสิบเก ก้าจุดเก้าสองแปดเปอร์เซ็นต์ ครับท่านว่าอะไรจ๊ะไม่ติดนะครับท่านผู้ชมติดทำไมจ๊ะเนี่ยธนพรศรียางกูลอีกคนหนึ่งเว้ยเฮ้ยโผล่ออกมานะเนี่ยผมขำเหลือเกินเฮ้ยขำเรื่องอะไรว่าอาจารย์ธนพรขำเรื่องอะไรขำคนที่บอกว่าทักษิณจะหนีจะหนีเนี่ยเนี่ย ทักษิณเขาจะหนีไปทำไมลูกสาวก็เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดสมมติออกมาเร็วร้ายสุดนะเนี่ยก็อะไรวะเนี่ยจำคุกเพิ่มอีกหนึ่งปีอะไรประมาณนี้เพราะตอนนี้เขากำลังถามกันอยู่นะครับท่านผู้ชมไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนี้ถือเป็นการกักขังหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดสมมติมีการกักขังเพิ่มขึ้นมาจริงนะเนี่ยพรบราชทัณฑ์หรืออะไรสักอย่างก็ออกมาแล้วก็ไปนอนอยู่บ้านสบายใจเฉิบนะเนี่ยแล้วก็หัวเราะไอ้พวกที่จะออกมาขับไล่นะครับท่านผู้ชมโดยไล่มานานแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยสำหรับประชากรบางส่วนนะครับท่านผู้ชมต่อให้สิบสุเทพครับท่านร้อยกำนันอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีทางไม่มีทางเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่เรื่องอะไรแล้วกูลืมเลยวะเนี่ยอ๋อเรื่องที่จะจุดม็อบติดนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเนี่ยสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วกระแสดีไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ภาพนี้ครับท่านผมเกือบน้ำตาร่วงเลยนะครับท่าน ภาพอะไรจ้ะเนี่ยเนี่ยคุณสนธิริมทองกุลนะครับท่านผู้ชมได้น้องชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วครับท่านประชากรครับข้างกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแห่แสดงความยินดีมันต้องแบบนี้สิคุณจตุพรนะเนี่ยเฮ้ยถึงใช้เวลานานหน่อยนะเนี่ยอยู่กับทักษิณตั้งแต่อายุสามสิบเก้าหรือว่าสี่สิบปีไม่อาจแน่ใจผ่านมาหกสิบปีอายุจะหกสิบปีแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตาสว่างขอแสดงความยินดีด้วยนะเนี่ยถึงตาสว่างช้าแต่ก็ตาสว่างแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนในตาสว่างกว่านั้นไม่มีครับท่านอันนั้นน่าจะเป็นอะไรวะเนี่ยพวกเอ่ออะไรวะ ไอ้งูเห่านะครับท่านผู้ชม นี่มันจะมีพิธีกรอยู่คนหนึ่งครับท่านตอนนี้นะเนี่ยพูดถึงนายกอิงถึงขั้นใช้คำว่ามึงกูแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไอ้โลนีโลเหนือดอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านหรือว่าเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ครับท่านอะไรวะเนี่ยนักข่าวหมาไหลลางนะครับท่านผู้ชมเริ่มที่จะดิ้นเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมหลังจากอยู่ช่องนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเพื่อนร่วมงานก็รังเกียจนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโดนตะเพิดไล่พ้นช่องนะครับท่านลั่นว่าจะแฉนั่นลั่นว่าจะแฉนี่นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าแต่ก่อนอวดโอนะครับท่านผู้ชมสไลด์นักข่าวหมาไหลลางตัวนี้นะครับท่านแต่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณสนธินะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับจตุพรอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านมันจะมีนักข่าวอยู่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ถึงกับขั้นใช้คำว่ามึงกูแล้วนะครับท่านผู้ชมในการเรียกยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้ก็ออกสันดานมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปแล้วใครอ่านี่นี่นี่ใครจะคิดว่ามีวันนี้จตุพรสนธิกอดกันเกลียวกราวกลมกาวบนเวทีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อมารินส่งเข้าประกวดมาครับท่าน แหม แว็บแรกที่ผมเห็นนะครับท่านผู้ชมภาพที่ผมนึกย้อนไปเลยนั้นเนี่ยคืออะไรจ๊ะหลังจากที่เนวินชิดชอบนะครับท่านผู้ชมหักกับอะไรวะทักษิณชินวัตรมันจบแล้วครับนายนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีภาพนั้นเนี่ยไปกอดกันเกลียวกราวเลยถามกอดกับใครวะสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้ครับท่านมีการถามหาอย่างไม่หยุดยั้งลุงกำนันหายไปไหนเห็นไหมนะเนี่ยคุณจตุพรเข้าตาสว่างแล้วทำไมไม่ออกมาร่วมสู้อะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจบอกได้เพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะชี้เป็นสิทธิ์ของจตุพรจับมือนายสนธิแต่ขอให้ทำตามกฎหมายรัฐบาลพร้อมรับฟังอันนี้ก็ว่ากันไปครับท่านเฮ้ยเออว่าที่จะถามนี่ก็ลืมนะครับท่านเฮ้ยสนธิลิ้มทองกุลบอกมาเนาะเนี่ยผมมีงานใหญ่ที่จะต้องทำอะไรประมาณนี้เอ้ยก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการจัดม็อบหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วท่านทั้งหลายเชื่อหรือไม่ครับท่านว่าถ้าเกิดมีการจัดม็อบนี้จะติดนะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่ติดจุดติดกดหนึ่งเข้ามาครับท่านจุดไม่ติดแน่นอนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยกดสองนะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจยังไม่ต้องกดครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยถือว่าเป็นการดักควายนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่ดักวัวนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจะเนี่ยนายกอิงนะครับท่านโดยตอนนี้ทั้งนายแก้วสรรอติโพนะครับท่านหลังจากที่มีภาพปรากฏร่วมเฟรมจตุพรไว้ครับ อันนี้ก็ไม่นึกว่าจะได้เห็นมีหมอวรงค์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมีพิชิตชัยมงคลมีตู่จตุพรมีแก้วสรรอะไรประมาณนี้บุกแพทยสภาหรือว่าบุกที่ไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยให้ดำเนินการเรื่องทักษิณอย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ผมก็งงนะครับท่านวันนี้มันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับท่านเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้ศาลตัดสินนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องชดใช้ปมจำนำข้าวอะไรประมาณนี้หมื่นยี่สิบกว่าล้านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยนายกอิงก็เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมได้ทำการดักนะเนี่ยดักอะไรจ้าดักควายนะครับท่านผู้ชมผมเปิดเข้าไปเจอทำไมโซเชียลใช้คำรุนแรงแบบนี้นะเนี่ยเอ้ยใช้คำพูดดีๆหน่อยนะอะแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเออยังไม่ได้เล่าหัวเรื่องเลยนี่ว่าโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับท่านได้โพสต์ ไอ จี Story นะครับท่านผู้ชม เป็นภาพที่กอดกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้สุดท้ายมีใครงับไปบ้างจ้านายเจิมศักดิ์ปิ่นทองหรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโวยเลยนะเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นการดักหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไอ้ดักที่ว่านี้ก็ไม่น่าใช่ดักดานด้วยครับท่านว่าโวยนะเนี่ยผิดจริยธรรมหรือเปล่าวะหรือมันสมควรหรือไม่เรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเอออุ๊งอิ๊งกอดกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมผู้เป็นอาครับท่านแล้วก็เป็นน้องทักษิณชินวัตรนะครับท่านทีนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ววะเนี่ยลืมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอ๋อสรุปว่าไปทำแบบนี้ได้อย่างไรไปนัดเจอยิ่งลักษณ์แบบนี้ได้ผลือนะครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโป๊แตกพังคาบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านโอ้ยปรากฏว่าเป็นรูปเก่านะครับท่านผู้ชมรูปที่เคยไปถ่ายกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นครับท่านก็ได้มีนายแก้วสันนะครับท่านผู้ชมแก้วสันครับท่านแก้วหน้าม้าอะไรประมาณนี้ออกมาโวยลั่นเว้ยเฮ้ยอืม ฟันธงยิ่งลักษณ์ไม่กลับมากลับมาแล้วลำบากจะกลับมาทำไมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องติดตามครับท่านโดยตอนนี้ม็อบนะครับท่านผู้ชมทั้งอาศัยอะไรวะหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมจตุพรพรหมพันธ์ไอพิชิตชัยมงคลหมอเขียวกล้าจนกล้ารวยอะไรประมาณนี้รวมถึงนักบวชด้วยนะครับท่านผู้ชมอะไรวะเป็นแนวร่วมนะครับท่าน ถาวรเสนเนียมมากมายเหลือเกินสนธิยานชื่อลือไทยในธรรมอะไรประมาณนี้มันจัดตั้งนานทำไมยังจัดไม่ติดวะเนี่ยแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะน่าจะติดแล้วนะครับท่านผู้ชมติดไหนวะเนี่ยบอกไม่รู้เหมือนกันว่าติดเตียงหรือเปล่าบอกไม่แน่ใจครับท่านช่อพนิกาเป็นอย่างไรบ้างหลังจากออกมาโวยวายนายกอิงเมื่อวันเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมบอกอะไรวะเนี่ยเหมือนประมาณว่าไม่เห็นใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ๊ะสำหรับนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยวันนี้หมออ้ำอิลาวัฒน์ครับท่านก็ขออนุญาตขออนุญาตอะไรจ๊ะเนี่ยขออนุญาตนางช่อพนิกานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยช่อพนิกาออกมาแต่ละทีนะครับท่านถ้าเกิดผมเป็นพรรคส้มอะไรประมาณนี้แนะนำให้มันช่วยหุบปากหุบคำไปหน่อยเพราะอะไรจ๊ะยิ่งออกมายิ่งบ้งนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าหมออ้ำอิลาวัฒน์ครับท่านขอโทษนะคะขอพูดอะไรหน่อยเถอะค่ะพูดอะไรจ๊ะสมน้ำหน้ามึงสมน้ำหน้าแล้วค่ะสมอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีการแชร์ข่าวเก่ามานะครับท่านผู้ชมศาลฎีกาสั่งช่อพนิกาครับท่านห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตปมอะไรจะเนี่ยกรณีโพสต์พาดพิงสถาบันครับท่าน อืม หมออ้ำก็ขออนุญาตสมน้ำหน้านะครับท่านผู้ชมอันนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนะครับท่านเฮ้ยแรกๆผมยังเห็นใจนะครับท่านผู้ชมช่อพนิกาแต่ว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้มันได้ออกมานะครับท่านปมไหนจ๊ะเนี่ย เอาปมประเด็นที่แบบยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้อ่านจบนะครับท่านผู้ชมเหมือนประมาณว่าเอ้ยไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ผันผือนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรอบหน้ามีสิทธิ์ได้หรือเปล่าวะเนี่ยถามใครจ้าอีอีกคนหนึ่งอาจจะได้น้องเพิ่มอีกคนหนึ่งหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจบอกได้เอ้ยเขาก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับท่านผู้ชมมั่นหน้ามั่นโหนกอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนักข่าวไปถามคุณช่อครับเนี่ยอะไรว่าเลือกตั้งนายกอบจรอบที่ผ่านมานะเนี่ยคิดว่าอย่างไรบ้างนะเนี่ยกลัวแพ้หรือเปล่าอ๋อกลัวค่ะดิฉันกลัวถามกลัวอะไรจะกลัวจะชนะเยอะกลัวจะชนะเยอะนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยชาวบ้านตอนแรกจะไปลงคะแนนให้แล้วนะครับท่านผู้ชมชิบหายแล้ววันนี้ชอบพนิกากลัวชนะเยอะสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเอ้าให้มันแค่ลำพูนที่เดียวพอนะครับท่านผู้ชมช่อพนิกายังไม่หยุดท้อนะครับท่านประกาศลั่นไว้เฮ้ยรอบหน้านะเนี่ยหลังจากตอนแรกสองร้อยสสต้องได้เกินนี้อะไรประมาณนี้สักพักเพิ่มมาสองร้อยสี่สิบสักพักสองร้อยห้าสิบเสียงนะครับท่านผู้ชมสักพักรู้สึกว่าเป็นข่าวลือนะครับท่านสองร้อยเจ็ดสิบเสียงแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเสียงเยอะขนาดนี้เราสามารถเลือกใช้ได้นะถามเลือกใช้อะไรวะเลือกที่จะหยิบเอาภูมิใจไทยมาก็ได้เลือกที่จะหยิบเอาเพื่อไทยมาก็ได้นะครับท่านผู้ชมมาแรงทุกโพครับท่าน แต่ที่โหลทุกการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านส่วนหมออ้ำอิราวัตก็ขออนุญาตสมน้ำหน้านะครับท่านผู้ชมชอบพนิการหลังโดนตัดสิทธิ์ไปก็ช่างไปก่อนส่วนตอนนี้สสนักเคมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นนักบุญทุนคนอื่นเหมือนกันครับท่านนางจุฬาลักษณ์อะไรประมาณนี้สสพรรคส้มออกมาโวยเดือดนะเนี่ยลั่นชาวบ้านไม่ต้องการการช่วยเหลือแบบสงเคราะห์อะไรประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่ เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรก็จะมาแจกถุงถุงยังชีพน้ำดื่มมาช่วยชาวบ้านแล้วก็เงินเยียวยาชาวบ้านเหมือนกับว่าไม่ค่อยต้องการนะเนี่ยแต่ชีวิตความเป็นอยู่ยังเดือดร้อนเดือดร้อนอยู่เหมือนเดิมอืมชาวบ้านทั้งหลายที่กำลังน้ำท่วมตอนนี้ผมขอส่งกำลังใจไปให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวแล้วก็คิดอย่างไรบ้างที่นางคนนี้ออกมาครับท่าน บอกว่าอะไรจ๊ะบอกว่าชาวบ้านไม่ได้ต้องการถุงยางชีพไม่ได้ต้องการน้ำดื่มเฮ้ยมันก็เออว่ะมันก็ใช่อยู่แล้วนะครับท่านเพราะหัวหน้าพรรคของเขาหม่องเท้งเท่งถึงนะครับท่านผู้ชมเท้งทั่วไทยครับท่านหลังจากลงพื้นที่น้ำท่วมแล้วเนี่ยเฮ้ยหยุดก่อน stop stop เราไม่ได้มาช่วย เอ้าแล้วมึงมาทำไมวะเนี่ยอ๋อช่วยช่วยแต่ช่วยแบบไหนจ้ะเนี่ยช่วยโดยการไม่ได้ให้เครื่องอะไรวะเสบียงกลางมาม่าครึ่งห่อก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราช่วยแล้วมันจะเป็นหนี้บุญคุณไม่ได้แล้วชาวบ้านก็คงงงถ้าผมเป็นชาวบ้านนะแล้วมึงมาทำไมวะเนี่ยมาช่วยประชาชนชาวไทยแบบสบตาแต่ก็ช่วยพม่าแบบจัดเต็มหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยหลายคนก็ประกาศนะครับท่านผู้ชมหลังจากสนธิลิ้มทองกุลครับท่านได้ผัวกอดกับจตุพรนะเนี่ยแล้วก็วอนด้วยให้ประชากรทั้งหลายวอนว่าอะไรแล้ววะวอนว่าให้ช่วยมาสมัครสมาชิกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าโอนอะไรสักอย่างเดี๋ยวจำไม่ได้เว้ยเฮ้ยต้องเช็คให้มันดีก่อนครับท่านเฮ้ยเออเดี๋ยวเอาวันนี้อมรินทร์ทีวีส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมยี่สิบห้าพฤษภาครับท่านวันนี้นี่เลยเรื่องอะไรจ้าสนธิลั่นตั้งมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินช่วยประชาชนรับเป็นจอมรีดไถคนรวยมันจริงหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้ก็ต้องเติมหรือไม่นะครับท่านสนธิลิ้มทองกุลลั่นตั้งมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเป็นองค์กรของประชาชนอย่างแท้จริงยอมรับเป็นจอมรีดไถคนรวยอือหือเป็นไปได้เหรอวะเนี่ยไม่รู้อันนี้โชว์ก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาจากอะไรวะ อมรินทร์นะครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวตอนนี้ม็อบคปทอาจจะตะเลเฮโลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยม็อบต่อไปนะเนี่ยอาจจะยิ่งใหญ่คิดว่าจุดติดก็อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วจุดติดกดหนึ่งจุดไม่ติดกดสองนะครับท่านผู้ชมแต่กดได้ทุกที่ครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปหรือจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปเนี่ยลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงข่าวไปก่อนครับท่าน